ไม่มันไม่ตกนะเนี่ยครับรถอยู่ข้างหลังนะเป็น BMW Series เจ็ด เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี นะครับตัวนี้เนี่ยเอาจริงเป็นรถที่ใช้งานดีมากนะครับผมเอ่อไมล์สองแสนกว่าแต่ผมบอกเลยว่าคันนี้ขายซ่อมเนี่ยผมว่าประมาณแสนสามนะยังไม่หมดนะครับผมซ่อมอะไรไปแล้วบ้างเนื่องจากว่าเรารื้อนะเจอ เรื่องเครื่องน้ำมันรั่วนะครับเราเลยรื้อมาเปลี่ยนนะครับพวกประเก็นอ่างเครื่องนะครับซ่อมยอยเพลากลางนะครับแล้วก็เบิกบูทหิ้วเฟืองท้ายนะครับสามชิ้นของแท้เบิกใหม่หมดเอาหัวฉีดมาทำความสะอาดนะครับแล้วก็ทำความสะอาดพวกท่อร่วม ไอ ดี ต่างๆนะครับยางฝาวาล์วโอลิงท่ออินเตอร์นะครับประเก็นอ่างเครื่องนะครับแล้วก็ ทำภายในทั้งหมดนะครับภายในทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อย่างที่สองคือเปลี่ยนโช้คครับโช้คถุงลมไม่ได้แพงแล้วนะโช้คถุงลมนะครับข้างละมันหมื่นกว่าบาทผมเปลี่ยนให้คู่หลังหมดอีกปัญหาหนึ่งที่เจออย่างหนึ่งก็คือ ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วระบบพวกท่อลมต่างๆนะครับคันนี้มีเปลี่ยนวาล์วบล็อกเปลี่ยนเกือบหมดเลยใครอยากซื้อรถพร้อมใช้คันนี้โคตรพร้อมครับบิลซ่อมแสนกว่าบาทนะครับมีบิลให้สองใบดูให้ครบจะได้รู้ว่าจริงๆซีรีส์เจ็ดเอาจริงคันนี้ขับโคตรดีเลยเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ครบหมดแล้วนะครับใครสนใจซื้อคันนี้นะครับ โทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 หรืออยากจะซ่อมรถแบบนี้นะมีซีรีส์เจ็ดบอกเลยซ่อมแบบนี้ไม่พังแน่นอนนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง นะครับเราเก็บแบบเจ็บๆจบๆนะครับปัญหาที่เจอมีอะไรบ้างครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ
BMW เอฟ ศูนย์ สอง นะครับ เราจัดการรถขึ้นเช็คดูนะ เบื้องต้นเราเจอนะครับ คือคราบน้ำมันรั่วนะ เรามาดูกันนะครับเนี่ย เป็นคราบน้ำมันรั่วจากด้านบนนะครับ เราตรวจเช็คเลยนะครับ เป็น ยางฝาครอบวาล์วเครื่องยนต์ด้านบนนะ แล้วก็ไหลลงมากองตรงด้านใต้ตรงนี้นะ สาดไปด้านหลังเกียร์เลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วแล้วก็ทำการล้างน้ำมันตรงนี้นะครับ ล้างให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ลอง test วิ่งเพื่อตรวจเช็คดูอีกทีนะครับ ว่าน้ำมันที่อยู่ใต้เครื่องเนี่ยพวกอ่างอ่างเครื่อง พวก ประเก็นต่างๆที่อยู่ใต้เครื่องเนี่ยว่ามันรั่วซึมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องล้างอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ ลอง test วิ่ง ต่อมาที่เราเจอนะครับ เป็น O-ring เข้าอินเตอร์นะ ตรงนี้นะครับ O-ring เข้าอินเตอร์นะครับ มีคราบน้ำมันนะ เพราะว่า O-ring น่าจะเสื่อมสภาพนะครับทั้งซ้ายขวาเลย เข้าอินเตอร์ เข้าลิ้นปีกผีเสื้อแล้วก็เข้าเทอร์โบนะ เราดูคราบน้ำมันเห็นไหม มันมีคราบน้ำมันออกมานะครับ เดี๋ยวเราทำการ service นะครับ ส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เปลี่ยนยางของครอบวาล์วให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการ test วิ่งนะ ต่อมานะครับ ด้านหลังที่เราเจอนะครับ จะเป็น ยางหิ้วเฟืองท้ายนะครับ หิ้วเฟืองท้ายทรุดแล้วนะครับ ด้านหน้านะครับ เฟืองท้ายซ้ายขวานะครับทรุด แล้วก็ยางหิ้วเฟืองท้ายตัวใหญ่ด้านหลังนะ ขาดแล้วเห็นไหมฮะ อ่า มันขาดแล้วนะครับ